เว้าแห้งกับบ่ได้มื้อนี้วันพระ เพื่อน
เอาสิมก
เพื่อนก้องไปทำบุญ ลูกเขยเราน่ะเพื่อน แล้วบอกให้ขายทิ้งอยู่รถนั้นเอาไว้ทำไม อยากให้ต้องกิน
ตายบ่ทันใส่
มันบ่ได้กินโดนแล้วมันก็บ่ยากเนาะ
ทางเขาก็ใส่น้ำหลายๆให้ตัวไปใส่น้ำตัวเอง
เฮาห่วงร่องใส่ข้างปลาเป็นอย่างต่างๆ ก็กินไข่ กินเนื้อหมู
ตอนเนี้ยมันขาด
โดนไฟช็อต
ใกล้54 3อัน50ไปเอามา
อีก แล้วก็มาไม่สบายนี่อีกเพื่อน ต้องดูแลตัวเองนะเพื่อนอย่าพยายามโอ้ยเราน่ะเดินไม่ได้เลยเด้อ จะไปตัว มื้อนี้แห่งวันพระ เว้าแห้งกับบ่ได้มื้อนี้วันพระ เพื่อน
เอาสิมก
เพื่อนก้องไปทำบุญให้คุณยายไรต่อยายไรต้องไป เอามาย่างแล้วก็ ดูเห็นไหมน่ะเท่าไหร่นี่
มัดละ20
ยากช่วงนึงก็ดำนาเนาะน้องเพนยายไรก็ไม่ได้เปิดบ้านเนาะ พัจิยุทธก็ขึ้นฮอดเพื่อนๆนี่แหละก็เลยก็ไม่กินกบเพื่อน ขายเพื่อนขายโลกิโลละ200เด้อเพื่อนเด้อ นี่เป็นกำลังใจให้คุณยายยายไรก็ยังสู้คือเก่าเด้อน้องเพน ช่วงหนึ่งเพื่อนทำโทษยายไร
ไม่ 15บาทซื้อที่บ้านวางน้ำอีก
15 บาทบ่ ไปจอดบ้านเพื่อนจะปีไปแม่ก็จะไปใครจะไปซื้อกุ้ง
บ่ ไม่ใช่กุ้งบ่ไปก็บ่ไปแล้ว
บ่กล้าบอกเขาด้วย
เออ บ่ได้บ่
โอ้ย
ไม่ได้ไปเลย
บ่ทันเลย หลายเด้อเพื่อนเด้อ เพิ่นส่งหลานไปโรงเรียนเนาะหลานสาวก็ใหญ่แล้ว เพราะว่าน้ำในบ่อแห้ง ฝนตกบ่ค่อยดีปานใดน้ำบ่หลาย แต่ปลาดุกเราเลี้ยงไว้เยอะเพื่อนได้กินปลาดุกหมอเพื่อนเอ้ยเพื่อนรัฐมีรถใหญ่อยู่ไปหาหมอเด้อเพื่อนเด้อ
บ่มีแล้วเบ็ดเบิด
โอ้ยเรานี่เหนื่อยจริงๆเรารู้แล้ว
บ่ได้ซื้อ แต่กุ้งซื้อมาเป็นกล่องบ่
เพื่อนตายบ่ยายใจมาปลุกเขาเด้อก่อนผู้ เขามาปลุกตาทอง ไล่อยู่บ้านไม่ได้เพื่อน แต่ไหนเขาไล่อยู่เนาะบ่เขาหู้อยู่เขาว่ากระเชียงหลวง
แล้วใครเงี้ยกับบ่เปิด
โอ้ปิดมันฝนตกนี่ล่ะ
โอ้ยแย่เงาเดี๋ยวนี้สองอันนี้
ร้านเฮาก็สิได้บ่
โอ้ยัง โอ้ยัง
ทุกปีก็เฮานี่ตัวปลูกมะละกอ
พวกมาหุ้งนี่ล่ะ คือติดแล้ว3ต้นติดแล้วอาขี้งัวใส่
เอาปลูกอีกต้นเห็นฝนตกลิน ถ้าเงินเดือนประมาณสัก 2-3 หมื่นไม่ว่าดอก อย่างเงินเดือนแค่10,000 กว่าบาทงวดรถก็ไปกินหมดแล้วเพื่อนเอ้ย ที่เก่าที่เดิมเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านก็ไล่บ่ได้โอ้ย ลูกชายไปทำงานเนาะ พ่นก็ไปโน่น ไม่ได้ตัดหน่อไม้ไว้กองเอเล่อยู่น้องอ่อนเอ้ย ไม่กินปลาดุก น้องอ้อยแก้วกันหาก็เห็นแต่โปรไฟล์เด้อ
มันยังอยู่วางลง
ว่าฝนฟ้าก็ตกเพื่อฝนก็ตกลินๆเพื่อน
มีที่ปลูกนี่เลยเนาะ
แล้วก็จะไปทำกับข้าวให้ลูกสาวกินไม่อยากให้แกเดินเพื่อน ก็คักเนาะเพื่อน จ้าจ้าจ้าเพื่อนมาโลดเพื่อน หวัดดีครับน้องอ้อย เขาบอกมีกุ้งดิ
เรื่องอยากไปมาแล้วถ้าเยอะเลยกูให้ ไปซื้อ
ก็ไปเลยคันอยู่โดนจิบทัน8 โมงมันไปทำงาน
เอาจะถุง
ฉันไม่เก่งเหมือนเพื่อน ไม่เป็นเพื่อนขับเป็นแต่รถเครื่องโอ้ขับเป็นแต่โมไซค์ แต่โมไซค์เรายังไม่กล้าขับไปไกล ให้ทุกคน bye bye จ้าจ้ายายล้อมลงเลยเด้อยายล้อมถ้าผ้าร้องนะบ้านยายไรลินลินแล้วค่ะฝากใจ รถเพื่อน เงินเดือนแค่10,000 กว่าบาท ว่ารถกินไปเกือบหมด รถใหญ่เพื่อนรถใหญ่ เฮ็ดแล้วมันบอก
เห็นแล้วยังเฮานี่เขาบ่ทันได้ถ่ายรูปอยู่นี่ บ่ได้ให้น้องหน่อยมาถ่ายให้
อะโทรศัพท์ตัวนี้อะไร
ถ้าบ่มีโทรศัพท์ถ่าย
พอได้ซื้อกาแฟ
อาถุงมากก็ถุงต้มนี่
ฮ่าฮ่าออนกับบ่มักปลาจ้าแหน่ยังไม่มีใครกินปลาเนี่ยเพื่อนยายไรไม่เป็นไร
ต้มปลา
เดี๋ยวมาไล่เพื่อน
อุ้ย
เพื่อนรัดไปเข้าน้ำเกลือเด้อเพื่อนถ้าว่าไม่เป็นไข้นะเขาเข้าให้อยู่เด้อเพื่อน เข้าน้ำเกลือเลือดเลยเด้อเพื่อนเด้อ ฝนตกลินเพื่อนเราเปิดบ้านช้าฝนตกเราก็กลัวเนาะมันตกแรงตอนนี้ดินลิน สวัสดีค่ะครูสวัสดีคุณครูทอง
ต้มปลา
เดี๋ยวมาไล่เพื่อน
อุ้ย
ต้มปลาเจียว
แต่บางครั้งเราก็กินเท่าที่เรามีนะแม่เพื่อน
ใส่ต้นบ่
ซื้อเยอะก็ไม่ดีเลยเพื่อน
โอ้ยเขาก็ใส่ต้นน้ำแหละเนาะ
เราไม่ค่อยมีรายได้เด้อเพื่อนเด้อ
โอ้คือเป็นตะคือละบาด
เราไม่มีรายได้เหมือนคน แต่ที่เพื่อนเขาแนะนำบอกว่าถ้าขึ้น2 ชั่วโมงนะให้ขึ้น2 ครั้งเอาภาษา
งานสิ
ได้เฮ้ยป่าอ่างพวกป่าอ่างหลาย
แต่ฝนฟ้าห้องสุภาพกับยายไรฝนห้องแล้วก็พักกันลบกับฝนเศร้าสุภาพก็ออกไป
ไม่ได้เปิดเพื่อนฉันเผา ได้หน่อไม้เยอะติดเพื่อน แต่งงานจะได้หยุด ไป4-5 วันน้องเพนเอ้ย เราก็รู้ตัวเนาะ เพื่อนทำโทษคุณยายไรก็ไปโน่น ไม่ได้ตัดหน่อไม้ไว้กองเอเล่อยู่น้องอ่อนเอ้ย
น้ำเฮือน
จังไปเข้าน้ำเกลือได้ เราน่ะไม่ได้ไปเข้าน้ำเกลือเลยไม่มีเงินเพื่อน
นะเบิ่งโทรศัพท์ก่อน
ไปหาอันรอบมันมาใส่ไป
ว่าที่ทำหนึ่งหน่อไม้ไว้เมื่อนี้มันลายโพด ช่วง เดี๋ยวก็อีกละเพื่อนกองลูกสาวของานเข้าเราอีกละเพื่อน ใครเนาะน้องอ้อย คุณพานทุกอย่างนะเด้อน้องอ้อยก็ดิ น้องนี่นาก็น่ารักเนาะน้องอ้อย แย่เลยช่วงนี้เพื่อนใช่เพื่อนพักผ่อนเลยเด้อเพื่อน เราน่ะไปหาหมอคลินิกเพื่อนเพื่อนรัด ที่เก่าที่เดิมเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านก็ไล่บ่ได้โอ้ย ลูกชายไปทำงานเนาะ ไหมเพื่อน
เป็นพืช
มาหากันชวนกันไปทำมาหากินเด้
ไอ้กินได้เลย
อยู่เฉยๆไม่ได้เด้อเพื่อนตาย
งานสิ
ได้เฮ้ยป่าอ้างพวกป่าอ้างหลาย
แต่ฝนฟ้าห้องสุภาพกับยายไรฝนห้องแล้วก็พากันลบกับฝนเศร้าสุภาพก็ออกไป
ไม่ได้เปิดเพื่อนฉันเผา ได้หน่อไม้เยอะติดเพื่อน
ไอ้ขึ้นใส่เอ้ยมันใส่
โอ้ น่ะลมมันเข้า
ทักทายทุกคนรอบห้องนะคะคุณครูทองม้วนก็ได้
เอา ส้มกระเจียวให้คุณแม่ตู้แต่ว่าเก็บไปทางบ่ได้เฮาก็เอาไว้ให้50 บาท
บอกเก็บ
ก็มายืมยายกุ้ง100หั่นเด้
เอาคือเก็บปลายทางบ่ได้
จักว่า
นี่ก็ยังคิดหนักอยู่นี่ น้องเพนลูกเอแล้ว โอ้นั่นไงคุณยายล้อมมาพอดียิ่งขึ้นดีแม่นว่าน้องอ่อน
มีสองเจ้าผมเมื่อวานนี่
หาอยู่
เฮาคิดอยู่เฮาบ่อยากซื้อให้ตัวมันยากซื้ออยู่
บอดตัวเองจ้า
มีกูมือแหละไปรถบ่าย
โอ
2 บ่าย
้คุณครูหาอยู่ที่โบสถ์ที่สวน
3 น่ะเขาลงแหละ
หยุดเลยเพื่อน เราอายุเยอะแล้วเพื่อนถึงว่าเราเป็นห่วงเพื่อนตายเพื่อนตายทำงานน่ะ ก็จะไปตัว เมื่อนี้แห่งวันพระ เบ้าแห้งกับบ่ได้เมื่อนี้วันพระ เพื่อน
เอาสิมก
เพื่อนกล้องไปทำบุญ เงิน500แจกเบิดบัดนี้เฮาแทบจะบ่ได้ใช้เงินเด้อ
เหลือ140เอาลูกไปโรงเรียนกัน100อีห้องไปนั่นก็เป็น120ละค่ะ
น้ำเฮือน
จังไปเข้าน้ำเกลือได้ เราน่ะไม่ได้ไปเข้าน้ำเกลือเลยไม่มีเงินเพื่อน
มาเบิ่งโทรศัพท์
ไปหาอันรอบมันมาใส่ไป
อะไร
ถ้ามีโทรศัพท์ถ่าย
พอได้ซื้อกาแฟ
ถ้าถุงมากก็ถึงต้มอยู่
ฮ่าฮ่าอ่อนกับบ่มักปลาจ้าแน่ยังไม่มีใครกินปลาเนี่ยเพื่อนยายไรไม่เป็นไร เดินหน้าเดินหลังฝนยิ่งตกลิน
หน้ากระบ่สดชื่นเดี๋ยวนี้
กลัวลื่น กลัวลูกสาวลื่น ไปเลย
ลูกสาวเติมแล้วหน้ากระบ่สดชื่น
บ่สดชื่นดอก คุณเพื่อนกล้องว่าเอานอขามาต้มโอ้ยหลายเพื่อนหลายเยอะแยะแต่เรากินไม่ไหวแล้ว ก็ถึงแล้ว พี่ตายไปวัดมาแล้วติจามาแล้วเพื่อนตายไปวัดมาแล้ว คน